พี่น้อง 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 ปากแห้ง เอียงมึงระวังมาเด้อเอียงเด้อ แดดแดดว่ามื้อนี้ แดดคือใส่เสื้อแขนยาว มันแหมไหม คันคันนั่งรถใหญ่นะคันขี่รถใหญ่นะก็บ่ใส่มันดอก เสื้อแขนยาวเนาะร้อน บอกลาเฮือนครัวเก่า เหลือแต่ขี้ดิน
ไม่เขาบอกแก่บลุกเขาฟางนะมันอ่อนเขาอ่อนเพื่อแล้วยังอ่อนเขาเห็นตอกเขาเพื่อแล้ว
ตอนนี้ เราอยู่เฮือนอ้ายฮักเนาะ สิมาอัปเดตเฮือนครัว สิแล้วมื้อนี้บ่นี่นะ
เออแล้วแล้วเอาไป
ของเราคือสิแล้วหมด
แล้วแล้วนะ
เฮ้ยทูจ้านะแม่
สวัสดีพี่น้องลงถือจ้ากันไว้
จ้าพี่
ถือจ้าถือจ้างามกันไว้
จ้างามๆอ่ะ
จ้าเอาไว้
กูเจ้าละ
นี่จ้าก่อน จ้างามๆเร็ว
ถือจ้าแล้ว
จ้า จ้านะแม่ สิเขิน
เชิญบ่บ่านี่บ่
คือมินนี่นะ นั่นแหละแต่ยังน้อยนะบอกเนี่ยเฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดมินนี่ มันใหญ่มากเลยห้องบ่เฮ็ด ป้าแต่พี่น้องอลังการ ใครดอกเฮ็ดถึงเอ้า
จ้าเนี่ย
บ่เฮ็ดเป็นซ่านออกมาบ่นี่ เฮ็ดเป็นซ่านออกมาบ่
ว่าจะมีกัน บอกมันได้บอกมันคนไว้ได้แหละ
บันไดขึ้นนั้น
อืม
มาพี่ลูก
โอ้ยอายนะตั้งแต่มาขุดห้องน้ำยังบ่ได้เซาอยู่ พี่น้องเอ้ย คือจังว่าไปซักยาอยู่บ่
ไปซักสองเข็มมาบอกเรา
อืม มันบ่แม่นโควิดแล้วนะคะแนนนี้นะ
แม่ไอ้
อ้อ
มา
แล้ว
ห้องเรียนอะ
น้ำเศร้าแล้วเป็นวัดเดียวอยู่นะ
อัน
วัดเดียวนี้มันคือ
แนวนั่งบ่นี่
แนวหนัง
แม่
แล้วปะ จะหาไหม มาไปเห็ดอยู่ซ้าย
ทางนั้นน่ะป้าไว้ให้มันโล่งว่าอ้าย
ไม่ท่านบ่ท่านเอกท่านอาร์ตท่านยงโลงเลย
อัดติ
ท่านยงโลงเลยอาร์ต อาร์ตท่านไป
บ่พาวอัดก็สร้าง
ฮะ
ให้มันเย็น อันนี้ได้ แดดก็ส่องแล้ว ทางนี้จะบ่อัดติทางนี้ทางนั้น
ทางนี้บ่นี่เอากระเทิบลงไปกระเทิบลงไปนี่ ลงไป
เออยังสิเฮ็ดเทิบลงมาอีก
แม่นกระเทิบมันลงไปเลย
อืมๆๆ
เถิบทั้งห้าไม่ต่ออีกบ่
เอาให้มันมานไปก่อนจังเฮ็ด ถึกเลขก่อนจักสองตัว สิบเทื่อ
ต้องกล
เป็นบาว
อันนี้
เอาเอาที่ กำลังอ่ะนะ อ่า
ลาลาละ ฮะเอ็นจะใส่
พาไม่เหี้ยนะซื้อมาจากแผ่น
สอง
แผ่นเท่าไหร่เนี่ย
เห็นสามสิบพัน
บ่วงกบบานอีหยังขนาดเขาเอามาส่งแล้วเออบานน่ะ
บ้านใหญ่เขาเอามาแต่ว่าต้นนั้นยังยังเขาเรียก
บ้านน้อยนั้นเพิ่นบอกว่าประมาณอาทิตย์
เออบานน้อยคันได้มาแล้วให้เอามาส่งโลดวะ ของจ่ายเงินเบิดละ
อาทิตย์หนึงแล้วอ่ะ
อ่านั่นหัว ซื้อเบิดหมื่นป้าจะเก่าแถมหน้าแล้วนี่ซื้อแถมแล้ว ตามหน้าจะเข้าฮะ ทางช่วยก็จะลืม ลืม
เพิ่นอันเทปูนคักแน่ได้ เพิ่นย้านมันบ่อยู่บ่เนาะ
เป็นปวกกิน แต่เก่าน่ะปวกกินลงเลยสำแขน
เออ
เฮ้ยใส่บ่ได้บ่พี่ เรื่องบ่ได้โอ้เนาะ
อืมแนวนั้นบ่
ตัวตัวจับข้างนี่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  นี่ข้างนี่ข้างนี่ ไม่นั่นนี่
โน่นี่ตัวเดียวโอ้โหแต่พูดเลยเลยนะเจ้าคือรถมันเปื่อยบ่ได้
<coughs> เฮ้ย
โอ้บันไดกระดาษ
เฮ้ย
ตาย
น้อยจ้านะแม่จ้าเร็วๆ
จ้าเลยแม่ลูกจ้าเอาขนม
จ้า จ้านะแม่จ้าเอาขนม
จ้าเดี๋ยว
กินยังขนม
เฮ้ยเนี่ย
กินวะ
ไม่ตัวนี้นะจะได้ปี
ฮะอาจารย์เลย
โน่นั่น
<laughs> หูจักเบิดหังเว้ายังบ่ทันเป็น
ดู
เพิ่นย้ายครัวลงมาจากมือ
สี่หามือเลยเด้
หมาการเขาเจ้านำไปซักยาเบิดละปานใด
ฮะ
หมาการเขาเจ้าไปซักยาเบิดละปานใด
บดพันหนึ่ง
อืม
สองเข็ม
จักเวรหรือกรรมหยังแหละ หมาก็กัดคนอีกหมามานเพิ่นน่ะ
ติดตักอีกก็บัวมามีเงินแล้ว อันนี้ก็
มาซักยาอีกเบิดพันหนึ่งโอ้จะเป็นสาด
พอ พวกคนก็ใส่วอร์มมาเนาะ ปิดหน้าปิดตามาผมตื่น ห้องม้ามันก็ย่ำมันลุกได้อยู่แล้ว มาเป็นอ่อนใช่ปะ
อืม
ห่วยร้อนลังที่เจ้า ครับขอคา
มันคือโอ้ไอ้โม่
มันไปใส่สมาตัวน่ะ เดี๋ยวนี้
เมียนคาที่
มันก็นอนอยู่ อยู่แท้อยู่แล้วมันจะบอกอะไรดอก
เฮ้ยเป็นยัง
บ่ม้างครัวลงมานะ
ตัวนี้นี่มันสิ
จักมื้อแล้วนี่
มากแล้วพอดีก่อนมือเลือกตั้งเนี่ยเอา
หึ
ฮะ
ตามันจะมือนี่บอก
เออ
ตัวอะไร เอาบ่ ได้ฮะเจาะที่นี่
โอ้ยร้อนแดด
กระทรวงกระทุนเนาะ
เอาส่งโฟสักคนก็เจาะตีเจาะซบไปตี
บ่เว้นมีแต่ เอ้ยเจ้าเจ้าวางนี่แหวนี่ครับแหว
แค่บุรุษมันก็เจาะไป
หาไม้มาแนบได้บ่นะ บ่รู้ตะปูซองในทางนะ ย่อมาให้ในทางนะ
ลาลาพี่อาคือพี่อา ลาลา
เดี๋ยวจะทางเองสิ ว่าบ่ผิดเออว่าผิด บ่แม่นว่าบ่ผิด
เฮ็ดไปตามไอ้ ความต้องการของเรา เพราะว่าเราอยากให้เฮ็ดแบบนี้เดะ หลายผู้หลายคนก็ เป็นกำลังใจเข้ามาแล้วก็เพิ่นให้ต่อออกมาจากติดตัวเรือนเลยว่าซั้น อือ ติดติดตัวเรือนน่ะมันบ่ได้ มันงบมันบ่พอ เหี่ยใส่แล้ววะ งบมันบ่พอก็เลยให้เฮ็ดส่ำนี้
ใครผู้บ่เคยเลื่อยไม่ย่อผ่าไม่นอไม่ย่อไม่แย่เอาบงเรียนผ่านนี่อย่าเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษ
เป็นจังได
อันเป็นจะตายขนาดวัดนี่
มันอ่ะบอกมันแข็งบอก
มันบ่แม่นมาคันคาย
เออมันคาย
ไม่โน่นะ
ผ่าเห็ดลูกเตียงในบ่าบ้านนี่ แค่ก็ได้สองเส้นเลย ตายไปแท้บ่บาด เมื่ออาบน้ำก็บ่ให้เมื่อหอดบ่ได้บ่เมื่อก็ตายไปแท้ มาลากเท้ามาสิ
ไม้เส้นนี่เพิ่นซื้อบ่นี่
เหลืองเอาเอง อย่างนี้
สังกะสี เออ เอาร่องน้อยเนาะ
เขาตีก็ได้เลย
เจ้าอุตส่าห์ใส่เส้นเช้าผักแน่
โอ้แล้ว ป้าใส่ใส่
หลายปีดอกพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ม้าง
ญาติมันเถิงได้ มันพยักว่าบ่ได้
จนลืมพู้นแหละ สังเกตเสา
หลายปีเติบอีกเหรอ
เอาสองกล้อง
อืม
เป็นเรื่องข้าวใช่ป่ะ
เอาสองกล้องไง
ค่าสร้างหลายปานใด
เอาผ่าเราบอกเขาได้ว่าสิเอาไอ้มุมมาทางไหน
บ่พี่ ค่าสร้าง
มาพี่พี่เอายามาในบ้านนะ
หึ เท่าใดเกาะ
ยาทงนะยาห้ำนะ
เออ
มา เออหูจักกะสักเนาะยาน่ะ
โอ้ มันรู้จักเบิดมันหั้กเว้าบ่เป็น
เออมา โถเด้
โอ๊ย คนเก่ง
ถูจ้าก่อนเลยไว้
ยิ้มดีคือหยังนี่
เยอะ
บ่ถูกเลยได้เลยค่ะ
เยอะเอาพอดีฉีกโลก
เอาขีดได้ทางเทิงน่ะ
ฮะ
มาเด้อมาเด้อมาพี่
ฉีกได้ไหน
มาพี่ละ
เอาขีดลงขี้แห่
บุชี
มาเบิ่งดูแม่งอดหน่อย
บ้า
พ่อเพิ่นมาเกิดนำ
ตัดตรงบ่
มาพี่
ตรงเลยแล้วนะเพราะว่า
พี่ มาแม่งอดเด้อ
มันบ่ได้
ทางนี้เดะซะ
มันบ่ได้ติอันมันบ่เป็นขาต้องตัดหมดนี่ก่อน
เขาบ่ตัดตรงทิมนั่น ตัดรถตัดตัดตัดเอาเลยจะได้แท้
ทางนี้เพิ่นบ่บ่แอบบ่อะไร
เอาลงตัดไปก่อน
ข้อยว่าปล่อยโล่งนะพี่นาง
นี่ไม่
เขาอยากเป็นสา
ตัดออกนี่หัวนี่ก่อน
นี่สามอัน
โอ้ยฝนก็ยามฝนก็เอาผ้านะขังไว้
คือไปสอบมันนะทางไก่นะ
เราบ่ได้มานอนในนี่ฮะ
ออก
ให้มัน อืมให้มันโล่งๆไว้
ตัวนี้ก็ทางออกอีกตัวนี้อ่ะ จังได้ พุ่งเลยเราได้นี่นะ เดี๋ยวได้
ไผ กับปัวกับปะ โอ๊ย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  ลงไปหาขี้หาเหี่ยวลงไปขี้แม่เอี้ย
ไก่แล้วขนาดนี้
ลงไปขี้ แล้วขี้ใส่เสื้อกูเบิด นี่ได้ได้มาที่กาดคนนะ
เออนี่แหละ
เออนะหัวใจนี่
สิว่าในลักษณะบ่มีเงินตอนใดก็มาเสียเงิน
ตาเอาตา
ค่าซักยาให้หมาอีก <laughs> เออซักยาให้คนไหมหมากัดคน
ใหญ่คน
เออ
น้ำไม่เยอะอย่างนี้นะน้ำ
ถูกไปเห็นจับเนาะ
ถูกแผนงซ้ำคันแม่นเพิ่นบ่มีเงินน่ะพอแรง
เออ
เงินน่ะอุตส่าห์โฮมไว้ว่าสิเฮ็ดเรือนครัวใหม่ บัดมาจกไป จ่ายอันค่าซักยา
ข้างเดียวเลยครับตามบ่
เลยเบิดไปพัน พันสี่สิบบาททั้งค่าน้ำมันก็จะ
ตามไหนที่ชอบโลกกันครับ
อืม
น้ำมันใส่รถ
<coughs> เงินที่เหลือก็ไว้จ้างอัน จ้างช่างเข้าบ้านให้นั่นแหละ
เออ เออ
ขอบใจพี่ป้าน้าอา ลุงป้าน้าอาซุผู้ซุคน ที่ช่วยเหลือ จน
ใจเด้อแต่ป้านะหา
หัวที่ถัก
ที่ฝากเงินมาแล้วมาเฮ็ดเรือนครัวให้แล้วมันแล้วอีกแล้ว
ทั้งห้องน้ำทั้งไฟทั้งทุกอย่างหั้นแหละ
อย่างหั้นแหละที่พี่น้องเฮ็ดให้
ขอมกขอบใจหลายๆ
คันบ่มีป้านะอากะ โอ้ยจะมีวันใดเราสิได้
เหมือนฝัน บ่พอเดือน อ้าวก็ส่ำฝันหั้นแหล้วบ่ได้คิดจั่งดีบัดเอ้อ ยามใดวะกูสิมีเงินเข้าไฟอยู่มานี่ก็สามปีแล้ว
เออ ลูกใหญ่ก็จักสิได้บ่ได้ หาสิซี่ตามเคยแล้วคันบ่มีแต่ป้านะอาช่วยกันเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้มีสุขภาพเข้มแข็ง
นบนำ ไหว้นำ
ขอให้อยู่ขอให้อยู่ดีมีแฮงให้มีสุขภาพเข้มแข็งแล้วก็
อายุมั่นขวัญยืนเนาะ
ทำเออทำธุรกิจหยังก็ให้หั่งให้มีเด้อสาธุ
เออ สาธุ ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า
ให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะ
ผู้ที่ช่วยมาก็ว่าบ่ว่าเอื้อยว่าอ้ายหรือว่าป้าหรือลุง
รักษาครอบครัวของเฮานะครับเนาะ
สงสารห้องน้ำก็มีใช้ ไฟก็มีใช้ เรือนครัวก็ได้เฮ็ดใหม่
โอ้ย
อืม แล้วก็ปั๊มน้ำก็ได้ใช้ หากน้ำบ่ได้ลงเลยแม่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่
อืม
เฮ็ดใส่อันอันน่ะให้ตัดไผ่ให้ได้เอา
อืมอืม
ก็เลยมันบ่ลง
อืม มันดีแล้ว
หมดเหลือผานะ
ขอบใจหลายๆ ขอบมกขอบใจหลายๆ ก็บ่มีหยังตอบแทนก็ขอให้ได้บุญได้กุศลกันหลายๆเบิดซุผู้ซุคนหั้นล่ะ
แนบนะกระทำนี้
เนาะ
สี่เสา
คันบ่มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือครอบครัวอ้ายเราก็เรียบร้อย ก็สิก็สิได้จากซุมเราก็ได้ อ่า ก็ส่วนเล็กๆน้อยๆหั้นแหละเนาะ
แม่
เออ ก็ไปมาหาสู่กันระดับพี่น้องคือเก่านั่นแหละ
เขายังคือว่า
ก็บ่ได้ถึงขนาดนี้ดอก
พอดีแล้วเอาไว้ตีไอ้ไม่เนี่ยมันจะบ่ออก
อื้อ น่ะบ่เห็นลูกเด้อเข้าไปน่ะลูกนะ
เอาไอ้มาลา
นะหามหาม
ลาลาลา
นี่จะปูนะฮะไหน
กินมาเลยมาเร็วมาเร็ว
ออกมาออกมา เพิ่นจ้างสร้างอันเฮ็ดนี่ก็สองพันห้า เพิ่นก็เฮ็ดนำ แล้วก็เงินที่เหลือก็สิมาจ้างช่างเข้าบานประตูเรือน
ไว้ให้แน่อันไม่ตัวตามดอก
เข้าบานประตูเรือนก็
ว่าเขาเชียร์อยู่แน่
<coughs> มาจ้างเข้าบานประตูเรือนก็จักสิพอบ่พอเนาะ เดี๋ยวพังเบิ่งก่อน
นี่นี่ เอาสิ
อื้อ
ไม่แนบเลยเดี๋ยวบัด มันบริจองให้เลยนะเขาละ เขาแนบแล้วมันใครสิไว้
ถูจ้านะไม่เอาสิไปเลยเนี่ยเร็ว จ้าเร็วๆมามามา
รับพรเฮา
มาพี่ มาเร็วๆ
เอาไม่รู้
จ้าไว้จ้าไว้
จ้า
จะไม่กินนมอะไรไว้
เอาไว้
จ้ากินนม
เร็วเร็วเร็ว
จะลูกหลาน
มาไว้
ไว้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 
เอากินนมกินนะ
ไว้เนี่ย
โอ้ยกินกุ้งนะกินกุ้งย่างนะจ้า
เอาปก ออกกุจุเอาวะ
จ้าไว้ไว้
จ้าอ่ะจ้าก่อนจ้าก่อนไปดึงจ้าไปดึง
เอาหัวกิน
เฮ็ดหัวแม่มันยัง
จ้า จ้าอีกไปดึง
จ้า
จ้า
โอ้ย
บ๊ายบาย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 สุกจบสุกจบสุกจบ
บ๊ายบาย
เฮ็ดเป็นนิดน้อยบ่
เออ